วิจารณ์สนั่น สัตวแพทย์ ถูกจับติดคุก หลังผ่าเคอร์ฟิวช่วยสัตว์ สุดท้ายยอมรับผิดเอง จากกรณีที่ประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา นอกจากอาชีพที่ได้รับการยกเว้น เช่น บุคลากรทางการแพทย์ หากฝ่าฝืนต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นายสัตวแพทย์ธนู ลิมปพัฒนวานิชได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าถ้ามีสัตว์ป่วยฉุกเฉินในเวลาที่ใกล้เคอร์ฟิวและสมมติว่าคุณเป็นหมอ คุณจะกล้าปฏิเสธการรักษาได้ลงคอไหม ผมเลยต้องนอนคุก นอกจากนี้นายสัตวแพทย์ธนูยังโพสต์ข้อความอีกว่า ติดคุกครั้งแรกในชีวิต น่าทุเรศตัวเองสิ้นดี และเพิ่งทราบจริงๆว่าสัตวแพทย์ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ เหตุการณ์ที่สัตวแพทย์ถูกจับติดคุกดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับชาวสังคมออนไลน์เป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าหมอรักษาสัตว์ก็ควรได้รับการยกเว้นเมื่อมีเหตุสัตว์ป่วยฉุกเฉิน แต่ต่อมานายสัตวแพทย์ธนูได้ลบโพสต์ตัดพ้อเรื่องถูกจับออกจาก Facebook ก่อนจะโพสต์ข้อความขอโทษเจ้าหน้าที่ชุดฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ และทุกๆฝ่าย พร้อมยอมรับว่าตนเองก็มีส่วนผิดในฐานะการละเลยคำสั่งเคอร์ฟิวเป็นหนที่ 2 ติดต่อกัน 2 วันซ้อน และไม่ได้ทำเอกสารแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่บอกให้ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมระบุว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เป็นกรณีศึกษาในการหาทางออกร่วมกันเพื่อสวัสดิภาพของสัตว์ในสภาวะฉุกเฉินเช่นนี้ต่อไป